เริ่มแรกไปที่การตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอการตั้งค่าแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊ก
การตั้งค่า หน้าจอโฮม
ๆหลังจากนั้นปัดไปทางขวานะครับ
ค้นหา ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ไปที่ เสียงและการสั่นนะครับ
Channel Lee แอปพลคำแนะนำ แอปพลโหมดเครื่องบิน ปิด Wi-Fi ปิด ปุ่ม บลูทูธ ปิด ปุ่ม เซลลูลาร์ ปุ่ม ฮอตสปอตส่วนบุคคล ปิด ปุ่ม
ปัดขวาไปอีกนะครับ
การแจ้งเตือน ปุ่ม เสียง และการสั่น ปุ่ม
ตรงนี้ครับเสียงและการสั่น เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เสียงหูฟัง หัวข้อ
เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับเสียงหูฟังเลยนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อปัดขวามาก็จะบอกว่า
ความปลอดภัยหูฟัง ปุ่ม
ความปลอดภัยหูฟังปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าเกิดปัดขวาเลยไป
ระดับเสียงเรียกเข้า และเสียงเตือน หัวข้อ
ก็จะเป็นระดับเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนนะครับ ภาษากลับมาเลยนะครับ ตรงที่
ความปลอดภัยหูฟัง ปุ่ม
ความปลอดภัยหูฟังตรงนี้ครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เลือกการแจ้งเตือนหูฟัง ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เราก็จะเข้ามายังหน้าต่างของความปลอดภัยหูฟังแล้วนะครับ ถ้าเกิดปัดขวาไป
ในการปกป้องการได้ยินของคุณ iPhone จะวัดระดับเสียงหูฟัง ถ้าคุณฟังเสียงเกินขีดจำกัดที่แนะนำเจ็ดวัน คุณจะได้รับการแจ้งเตือน และระดับเสียงจะถูกลดความดังลง เรียนรู้เพิ่มเติม ลิงก์ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
ก็จะมีคำชี้แจงตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดเรารับฟังเสียงที่ดังเกินไป ครบระยะเวลาเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผลที่จะมีต่อเรานี่ยังไงบ้าง เขาก็จะมีลิงก์ให้ตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้เราสามารถแตะไปเพื่ออ่านต่อได้เลยนะครับ ว่าเขาชี้แจงไว้ว่ายังไงบ้าง มีคำอธิบายไว้ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองปัดขวาต่อไปนะครับ
ลดเสียงดัง ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตอนนี้จะมีปุ่มลดเสียงดัง ผมก็ยังปิดอยู่นะฮะ ผมจะขอปัดขวาไปดูคำชี้แจงครับ ปัดขวาไปเลยนะครับ
iPhone ของคุณสามารถวิเคราะห์เสียงหูฟัง และลดเสียงที่เกินระดับเดซิเบลที่กำหนดได้ เรียนรู้เพิ่มเติม ลิงก์ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
ตรงนี้เขาบอกว่า iPhone เนี่ยนะครับ สามารถวิเคราะห์เสียงได้ว่าเสียงที่เราฟังเนี่ย มันดังเกินไปไหม มันอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอดีหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้ทั้งสองฟังก์ชัน ทั้งสองสวิตช์ทั้งสองปุ่มที่ปิดอยู่เนี่ยฮะ เราจำเป็นจะต้องเปิด ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เกิดอันตรายต่อหูของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะปัดซ้ายกลับไปนะครับ
ลดเสียงดัง ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตรงลดเสียงดังตรงนี้แตะเปิดนะครับ จึ๊กจึ๊ก
เปิด
เปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะขอปัดไปทางซ้ายเพื่อไปเปิดอีกปุ่มหนึ่ง
ในการปกป้องการได้ยินของคุณ iPhone จะวัดระดับเสียงหูฟัง ถ้าคุณฟังเสียงเกินขีดจำกัดที่แนะนำเจ็ดวัน คุณจะได้รับการแจ้งเตือน และระดับเสียงจะถูกลดความดังลง เรียนรู้เพิ่มเติม ลิงก์
อันนี้จะเป็น
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
คำชี้แจงผมปัดซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
การแจ้งเตือนหูฟัง ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
การแจ้งเตือนหูฟังตรงนี้นะครับ ผมแตะให้เปิดนะครับ จึ๊กจึ๊ก
เปิด
อ่า ทีนี้พอเราแตะให้เปิดแล้วเนี่ยจะมีผลยังไง เขาก็จะคอยแจ้งให้เรารู้นั่นเองนะครับ ว่าเออเสียงที่เราฟังมาเนี่ย
ความปลอดภัยหูฟัง หัวข้อ
มันดังแล้วนะ เออแล้วก็ระยะเวลานี่พอควรแล้วนะ อะไรแบบนี้ฮะ ทีนี้ระดับเสียงที่ว่าเนี่ยมันมียังไงบ้าง เขาก็จะมีเทียบเคียงเสียงให้เรารู้นะครับ ว่าระดับเสียงเนี่ยระดับไหนมันเทียบเคียงกับเสียงประมาณไหนได้ เดี๋ยวผมจะลองปัดไปทางขวานะครับ
การแจ้งเตือนหูฟัง เปิด การแจ้งเตือนหูฟัง ศูนย์ มีกราฟเสียง แกน x คือ เดือน แกน y คือจำนวนการแจ้งเตือน มีชุดข้อมูลหนึ่งชุด
เขาก็จะบอกว่ามีแกนต่างๆนะครับ จะมีระยะเวลา จะมีระดับเสียงอะไรนี่นะฮะ ผมจะปัดขวาต่อไปนะครับ
ในการปกป้องการได้ยินของคุณ iPhone จะวัดระดับเสียงหูฟัง ถ้าคุณฟังเสียงเกินขีดจำกัดที่แนะนำเจ็ดวัน คุณจะได้รับการแจ้งเตือน และระดับเสียงจะถูกลดความดังลง เรียนรู้เพิ่มเติม ลิงก์ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
ตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแตะลิงก์เพื่อไปอ่านรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะขอปัดขวาต่อนะครับ
ลดเสียงดัง เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตอนนี้ลดเสียงดังนี่เปิดแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าระดับเสียงเนี่ยมันมีเทียบเคียงกันยังไงบ้างนะครับ
เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ดังเท่าเสียงเครื่องดูดฝุ่น
เขาบอกว่า เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ดังเท่ากับเสียงดูดฝุ่นนะครับ
ระดับเดซิเบล เจ็ดสิบห้า เดซิเบล สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นระดับเดซิเบล ต่ำสุดคือที่สามารถปรับได้นะครับ
เจ็ดสิบห้า เดซิเบล
คือ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล นะครับ อันนี้ผมใช้ หนึ่ง นิ้วปัดลงก็ไม่ไปแล้วฮะ เพราะว่า เจ็ดสิบห้า เนี่ยเป็นระดับที่ต่ำสุด ทวนอีกทีหนึ่ง เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ดังเท่ากับเสียง
เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ดังเท่าเสียงเครื่องดูดฝุ่น
ดังเท่ากับเสียงเครื่องดูดฝุ่น ผมจะลองปรับให้มากกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ
ระดับเดซิเบล เจ็ดสิบห้า เดซิเบล สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ผมขอปรับ ผมขอปรับไปเป็น แปดสิบ
แปดสิบ เดซิเบล
แล้วจะไปดูว่า แปดสิบ เดซิเบล เนี่ย ระดับเสียงมันน่าจะเท่ากับอะไรนะครับ ผมก็ปัดซ้ายกลับมา
แปดสิบ เดซิเบล ดังเท่าเสียงดังในร้านอาหาร
เขาบอกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล ดังเท่ากับเสียงในร้านอาหาร อ๋อ ดังแรงกว่าเสียงดูดฝุ่นนะครับ ผมจะปรับไปเป็น แปดสิบห้า นะครับ ว่าดังเท่ากับอะไร
ระดับเดซิเบล แปดสิบ เดซิเบล สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ผม ต้องการปรับเพิ่มให้เป็น แปดสิบห้า โดยใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
แปดสิบห้า เดซิเบล
และผมปัดซ้ายกลับมาเพื่อฟังว่าเขาเทียบเคียงกับอะไรนะครับ
แปดสิบห้า เดซิเบล ดังเท่าเสียงการจราจรที่วุ่นวายในเมือง
เสียงจราจรที่วุ่นวายในเมืองนะครับ
ระดับเดซิเบล แปดสิบห้า เดซิเบล สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ต่อไป ขอปรับเป็น เก้าสิบ ดูนะครับ
เก้าสิบ เดซิเบล เก้าสิบ เดซิเบล ดังเท่าเสียงรถมอเตอร์ไซค์
เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมจะปัดขวามาที่ปุ่มปรับ
ระดับเดซิเบล เก้าสิบ เดซิเบล สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ขอเลื่อนเป็น เก้าสิบห้า นะครับ
เก้าสิบห้า เดซิเบล
และไปดูว่าดังเท่ากับอะไร
เก้าสิบห้า เดซิเบล ดังเท่าเสียงแตรรถยนต์
เสียงแตรรถยนต์นะครับ ลองดูซิว่า หนึ่งร้อย
ระดับเดซิเบล เก้าสิบห้า เดซิเบล สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ผมปัดขวามาที่ปุ่มปรับระดับ แล้วใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
หนึ่งร้อย เดซิเบล
เอาที่ หนึ่งร้อย เดซิเบล นะครับ
หนึ่งร้อย เดซิเบล ดังเท่าเสียงไซเรนรถโรงพยาบาล
ดังเท่ากับเสียงไซเรน ของรถโรงพยาบาล เพื่อนๆครับ การรับฟังเสียงที่ดังเกินไป แล้วก็เป็นเวลาที่ยาวนาน อันตรายต่อหูนะครับ ขอเน้นย้ำ เราอย่าประมาทกับสิ่งสิ่งนี้ เพราะว่าหูที่เราฟังอยู่ตอนนี้ หมายถึงตัวหูที่ติดอยู่กับศีรษะของเรานะครับ เป็นชุดหูแท้อะไรแท้ครับเพื่อนๆ ชุดหูฟังที่เราต่อกับอุปกรณ์มือถือเราณขณะนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดแรงไปดังไป แล้วติดต่อกันเป็นเวลานานๆ บางทีก็ทำให้ร้อน แล้วก็ขาดเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดผลิตภัณฑ์นั้นมันไม่ใช่ชุดแท้อุปกรณ์แท้อะไรแท้ แต่ทั้งที่มันขาดมันชำรุดมันเสีย ซ่อมได้ครับ แค่เรามีเงินก็ซ่อมได้เปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของหู แล้วก็อวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหู ถ้าเกิดเราเสียไปเนี่ย เสียแล้ว เสียเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้คนอื่นๆเนี่ยเขาไม่สามารถมารับรู้ถึงระดับการฟัง ระดับของเสียงที่ดังอยู่ในช่องหูของเราได้เลยนะครับ อ่า ก็มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะ เขาพอที่จะรู้อยู่ว่าเออเราเนี่ย ฟังดังอย่างนี้นานแค่ไหนแล้ว นานกี่ชั่วโมงแล้ว กี่วันกี่สัปดาห์แล้ว แล้วเขาก็จะมีการแจ้งเตือนให้กับเราได้รู้ได้ทราบ เพื่อที่จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปนั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรที่ปลอดภัยกับตัวของเรา ก็น่าจะดีกับตัวของเรานะครับ ในบางบรรยากาศครับเพื่อนๆ ที่มันมีบรรยากาศภายนอกดังมากเนี่ย บางทีเรามองว่าระดับการฟังของเราถ้าเกิดฟังกับตัวมือถือเลย มันจะไม่สามารถจับใจความสำคัญได้ ทีนี้สิ่งที่เราทำกันบ่อยครั้งก็คือทำยังไงฮะ เราก็ใช้ชุดหูฟัง แต่เราก็เร่งเสียงเสียเต็มสปีดเลย เพื่อว่าเราจะได้ยินเสียงนั้นๆชัดเจนขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาถ้าเกิดว่ามันนานๆครั้ง ไม่บ่อยนัก หรือว่าฟังแค่ปุ๊บปั๊บครั้งสองครั้ง มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำสม่ำเสมอ แล้วก็ยาวนานเป็นเวลายาวนานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อันตรายต่อหูแบบที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดเรารู้เนี่ย เราก็จะได้ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มันก็จะดีกับตัวของเรามากเลยทีเดียวแทนที่เกิดปัญหา แล้วเราค่อยไปแก้เอาตรงปลายเหตุ อันนั้นบางทีมันจะสายเกินไปนะครับเพื่อนๆ หวังว่าการแลกเปลี่ยนของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ